คนไล่หมอพรทิพย์ละเมิดสิทธิ์ร้ายแรง ชี้สวควรได้รับเกียรติ จากที่มีคนแชร์คลิปของชายคนไทยคนหนึ่งไลฟ์ใน Facebook เดินทางไปที่ร้านอาหารที่ประเทศไอซ์แลนด์ หลังจากทราบว่าจะมีนักการเมืองพร้อมด้วยคณะสสเดินทางมารับประทานอาหารที่ตนเองนั้นเป็นเจ้าของ ทันทีที่ชายคนนี้เดินทางไปถึงร้าน ก็ปลีเข้าไปหาคณะนักการเมือง พบว่าหนึ่งในนั้นก็คือแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์ สมาชิกวุฒิสภา จึงได้ชี้นิ้วสั่งพร้อมกับขับไล่ออกจากร้าน โดยบอกว่าตนเองนั้นเป็นเจ้าของร้าน ไม่ต้อนรับหมอพรทิพย์ให้ออกไป แม้ทางหมอพรทิพย์จะยืนนิ่งไม่ตอบโต้ จนมีคนที่มาด้วยช่วยกันพูด และห้ามชายคนนั้นให้ใจเย็นๆ และพูดกันดีๆ ชายคนดังกล่าวก็ยืนกรานบอกให้หมอพรทิพย์ออกจากร้านไปเพียงคนเดียว เพราะไม่ต้อนรับ ทั้งยังบอกว่าตนเองนั้นเคยชอบมาก และไม่ว่าคนอื่นว่าหมอพรทิพย์คนเดียวเท่านั้น อีกทั้งยังขอให้พนักงานมาช่วยกันไล่ จนสุดท้ายทั้งกลุ่มคนที่มากับหมอพรทิพย์ก็พากันออกจากร้านไป ล่าสุดนั้นนายกิตติศักดิ์รัตนวราหะ สมาชิกวุฒิสภากล่าวถึงกรณีดังกล่าว ไม่ว่าจะเห็นต่างทางการเมืองอย่างไร การแสดงออกที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง คิดว่าไม่ควรทำ รวมทั้งคนที่อ้างว่าตัวเองเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแล้ว มองคนอื่นเป็นฝ่ายเผด็จการ คิดว่าถ้าเป็นประชาธิปไตยจริง จะไม่เกิดการกระทำที่หยาบคายแบบนี้ เมื่อถามว่าสวจะรับมืออย่างไรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย ไม่เฉพาะแค่ต่างประเทศ รวมทั้งภายในประเทศด้วย นายกิตติศักดิ์กล่าวว่า ขณะนี้ผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ก็มีความคิดที่จะประสานกับกระทรวงการต่างประเทศ จากประเทศที่เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว คงจะแสดงความคิดเห็น และในฐานะที่พวกเราเป็นสว เป็นตัวแทนของประเทศไทย ควรได้รับการต้อนรับตามสมควร ควรให้เกียรติ ส่วนเรื่องจะชอบส่วนตัวหรือไม่ชอบนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง